สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องสาระดีกีฬาดัง วันนี้พาไปชมศึกเดือดแห่งอาเซียน ที่ลุ้นจนเกือบหยุดหายใจ ทีมชาติไทยปะทะเวียดนาม ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย Fifth SEA V League สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซียค่ะ แมตช์นี้บอกเลยว่า ดุเดือด สูสี และไม่มีใครยอมใคร ไทยเปิดเกมด้วยความมั่นใจ แต่เวียดนามคือทีมที่เตรียมตัวมาดีเหลือเกินค่ะ เรามาดูผลคะแนนกันทีละเซตนะคะ เซตที่ หนึ่ง เวียดนาม ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า อู้หู เปิดหัวมา เวียดนามเสิร์ฟแรง บล็อกแน่น เกมรับแนบเนียน ทำให้ไทยเสียสมดุลไปหลายช่วง และโดนปิดเซตแรกแบบจุกๆ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า ค่ะ เซตที่ สอง ไทย ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก โอ้โห ไทยไม่ยอมง่ายๆค่ะ เซตนี้เราสลัดความกดดันออกหมด การเซตของมือเซตไทยไหลลื่น เปิดเกมรุกสวยๆ ทั้งบีดีหลังและหัวเสา สกอร์ขาด ยี่สิบห้า ต่อ สิบหก เสมอ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เซตค่ะ เซตที่ สาม เวียดนาม ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ไทย เซตนี้เวียดนามกลับมาเน้นเกมเร็ว เกมรับของเขาเหนียวแน่นจนเรารุกไม่ผ่าน แม้ไทยจะพยายามไล่บี้ในช่วงท้ายเซต แต่ไม่ทันแล้วค่ะ เวียดนามเฉือนเอาไป ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ไม่มีถอย ไทยกลับมาใช้จังหวะบอลเร็วกลางเน็ต พลังเสิร์ฟก็กดดันเวียดนามได้ยอดเยี่ยม กำลังใจของน้องๆไทยมาเต็มเกินร้อย ปิดเซต ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า ตีเสมอ สอง ต่อ สอง เซต โอ้โห คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เกมกำลังมาถึงจุดพีคเลยค่ะ หลังจากเปิดเซต ห้า มา ไทยขึ้นนำเล็กน้อย ห้า ต่อ สี่ แต่เวียดนามไม่ยอมง่ายๆค่ะ พวกเขาไล่บี้ทุกลูก จนสามารถพลิกแซงไทย หก ต่อ ห้า ได้แบบสุดมัน เกมในช่วงกลางเซต เวียดนามเน้นการเล่นเร็ว เสิร์ฟกดดัน และบล็อกแน่น ทำให้ไทยเริ่มเสียระบบนิดหน่อยค่ะ สกอร์ขยับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเวียดนามขึ้นนำ สิบเอ็ด ต่อ แปด โค้ชไทยเรียกเวลานอกทันที พยายามปลุกใจน้องๆกลับเข้าสู่เกม เวียดนามได้แมตช์พอยต์และไม่ปล่อยโอกาสหลุดมือไปค่ะ คว้าชัยในเซตตัดสินไป สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด เวียดนามเอาชนะทีมชาติไทย สาม ต่อ สอง เซต ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า สิบหก ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ต่อ ยี่สิบห้า สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด นี่คือชัยชนะที่เวียดนามย้ำแค้นนมไทย พร้อมขึ้นนำอันดับของตาราง การแข่งขันนัดนี้ถือเป็นแมตช์ที่ทั้งสองทีมเล่นกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีและมันสุดๆ ค่ะ โอ้โห แมตช์นี้ทำเอาแฟนวอลเลย์บอลทั้งสนามและทางบ้าน ลุ้นกันจนเสียงแหบไปตามๆกันเลยใช่ไหมคะ เวียดนามย้ำแค้นไทยสำเร็จแบบสุดระทึก เรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใครจริง ๆ ค่ะ แต่หลังจบแมตช์นี้ เสียงจากแฟน ๆ ทั้งเวียดนาม อินโดนีเซียและไทยในโลกออนไลน์ ก็ปะทุขึ้นมาอย่างร้อนแรงเลยค่ะ มีทั้งคำชม คำติง และคำให้กำลังใจที่น่าฟังมากๆ งั้นอย่ารอช้าเลยค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่า แฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม พูดถึงชัยชนะนัดนี้ว่ายังไง และแฟนไทยมองเห็นอะไรในเกมบ้าง ไปติดตามกันต่อเลยในช่วง เสียงจากแฟนบอลอาเซียนได้เลยค่ะ
อุ๊ยตาย คอมเมนต์แรกของแฟนเวียดนามมาแบบเผ็ดเบาๆเลยค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าทีมชายเวียดนามน่ะ แพ้แค่อินโดอย่างเดียวเอง ส่วนทีมไทยน่ะเหรอ หม้อไฟไทยก็เหมือนของกินประจำเลยนะคะ กินได้ตลอดไม่มีเบื่อ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยกวนจริงอะไรจริงค่ะ แถมยังหยอดอีกว่า ขอให้พี่ๆทีมชาย ส่งพลังไปให้พี่สาวในทีมชาติเวียดนามด้วยนะคะ โอ้โห แบบนี้สาวไทยเราจะยอมไหมคะเนี่ย
ว้าว คอมเมนต์นี้มาแบบปลื้มสุดใจเลยค่ะคุณผู้ชม แฟนชาวเวียดนามคนนี้ถึงกับเขียนขอบคุณและชื่นชมว่า ขอปรบมือให้หนุ่มๆทีมชาติเวียดนามของเรา ที่ล้มทีมแชมป์เก่าอย่างไทย ได้ถึงสองนัดติด สุดยอดมากค่ะ โอ้โห ฟังแล้วภูมิใจแทนเขาเลยนะคะ งานนี้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามออกมาปลื้มกันทั่วประเทศเลยจริง ๆ
อุ๊ยตาย คอมเมนต์นี้มาแนวแซวแรงเบอร์สิบเลยนะคะคุณผู้ชม แฟนเวียดนามคนนี้บอกว่า สาวๆทีมไทยพอเห็นพี่เหงีย หนุ่มสุดหล่อของเวียดนามก็ตื่นเลยค่ะ เล่นไม่ออกเลย ฮ่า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 โอ้ย อันนี้ไม่รู้จะชมพี่เหงีย หรือแซวทีมสาวไทยกันแน่ แต่ที่แน่ ๆ คือแฟนๆเวียดนามเขาภูมิใจในทีมชายกันสุดๆไปเลยค่ะ
อุ๊ยตาย คอมเมนต์นี้คือปลื้มพี่เหงียนหนักมากค่ะ แฟนเวียดนามคนนี้ถึงกับเขียนว่า ขอสาบานเลยว่าเซตห้าของพี่เหงียโคตรจะเทพ เล่นดีแบบสุดๆไปเลย แถมยังอ้อนต่อท้ายไว้ว่า หวังว่าทีมสาวเวียดนามของเราจะเจอไทยแล้วเอาชนะได้แบบนี้บ้างนะคะ โอ้ย ฟังแล้วทีมชายก็ภูมิใจ ทีมสาวก็มีแรงฮึดขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้แฟนไทยจะว่ายังไงกันดีนะ
อุ๊ย คอมเมนต์นี้เรียบง่าย แต่ความรู้สึกแน่นเลยค่ะคุณผู้ชม แฟนเวียดนามคนนี้เขียนว่า ไม่ว่าจะกีฬาอะไร ขอแค่เวียดนามชนะไทยได้ ก็ตื่นเต้นสะใจทุกครั้งเลยค่ะ โอ้โห นี่แหละค่ะศึกเวียดนามไทยไม่เคยธรรมดาจริงๆ เจอกันทีไรสนามแทบลุกเป็นไฟทุกนัดไปเลยค่ะ โอ้โห คอมเมนต์นี้มาแบบมีคลาสเลยค่ะคุณผู้ชม แฟนเวียดนามคนนี้เขียนว่า อีกครั้งหนึ่งคนไทยต้องยอมรับเลยค่ะว่า แพ้ เพราะเวียดนามโชว์ฟอร์มได้สุดยอดมากจริงๆ แถมยังปิดท้ายด้วยคำว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ฟังดูสุภาพนะคะ แต่แฝงด้วยความภูมิใจในทีมตัวเองแบบเต็มร้อยเลยค่ะ โอ้ย คอมเมนต์นี้มั่นใจมากเลยค่ะคุณผู้ชม แฟนเวียดนามคนนี้บอกว่า เวียดนามนี่แหละ คือของแสลงของไทย เจอกี่ทีก็ทำไทยสะดุดได้ตลอดเลยค่ะ แถมยังไม่หยุดแค่นั้นนะคะ เขายังบอกอีกว่า แมตช์สุดท้ายขอให้เวียดนามเอาคืนฟิลิปปินส์ให้ได้นะ แก้แค้นจากนัดแรก แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว โอ้โห แบบนี้แฟนบอลเวียดนามเขามีหวังกับทีมชายชุดนี้มากจริง ๆ ค่ะ อุ๊ยตาย แฟนอินโดนีเซียก็มาออกความเห็นแล้วค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าดูจากฟอร์มแล้ว เวียดนามเล่นแบบดุดันจริง ๆ เวลาเจอกับไทย แหม คู่นี้เจอกันทีไร ไฟแทบลุกสนามทุกทีเลยนะคะ แต่แฟนอินโดยังไม่ลืมเตือนอีกฝั่งด้วยค่ะ บอกว่านักกีฬาทีมไทยที่ตีมือซ้ายน่ะต้องระวังให้ดีเลยนะ เพราะเขากำลัง on fire อยู่เลย โอ้โห งานนี้ทั้งสองฝั่งโดนจับตามองหมดค่ะ เพราะเกมนี้คือไฟท์แห่งอาเซียนจริง ๆ โอ้โห คอมเมนต์นี้คือภาพรวมแบบวงจรตีกันเองของอาเซียนเลยค่ะคุณผู้ชม แฟนอินโดเขาสรุปให้แบบเข้าใจง่ายว่า ไทยชนะอินโด อินโดชนะฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ชนะเวียดนาม แล้วเวียดนามก็มาชนะไทย โอ้ย งงไหมคะ นี่แหละค่ะวอลเลย์บอลอาเซียนปีนี้บอกเลยว่าไม่มีทีมไหนหมู ทุกทีมสามารถพลิกชนะกันได้หมด แบบนี้แชมป์เลกสองจะเป็นใคร ต้องรอติดตามเลยค่ะ อุ๊ยตาย คอมเมนต์นี้ขำไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชม แฟนอินโดนีเซียคนนี้เขียนแบบแซวๆว่า ทีมไทยเนี่ยเหมือนมีคติประจำใจเลยค่ะ ว่าจะไปแพ้ใครก็ได้ แต่ห้ามแพ้อินโดเด็ดขาด โอ้โห ฟังแล้วเหมือนจะชม แต่ก็แอบกัดเบาๆ ใช่ไหมคะเนี่ย ความสัมพันธ์ไทยอินโดในการแข่งขันเนี่ย บอกเลยว่าร้อนแรงทุกยุคทุกสนามจริงๆ ไม่ใช่แค่เกม แต่ศักดิ์ศรีมันต้องมีค่า ว้าว คอมเมนต์นี้มาแบบตรงๆเลยค่ะคุณผู้ชม แฟนอินโดเขียนไว้ว่า สไตล์การเล่นของเวียดนามนี่ไม่ใช่แนวที่ไทยชอบแน่ๆ เพราะเจอกี่ทีไทยก็แพ้ไปทั้งสองนัดเลย โอ้ย แบบนี้เรียกได้ว่าเวียดนามเป็นของแสลงของไทยจริง ๆ แล้วล่ะค่ะ เกมรุกไว บล็อกแน่น วิ่งไล่เก็บทุกลูก สไตล์แบบนี้ทำเอาไทยเล่นไม่ถนัดเอาซะเลย เรามาที่ฟิลิปปินส์กันค่ะ โอ้ย คอมเมนต์นี้มาจากหัวใจแฟนอลัสเลยค่ะคุณผู้ชม เขาเขียนว่า เวียดนามนี่แหละค่ะหนามตำใจของไทยตัวจริง แต่ที่แฟนฟิลิปปินส์คนนี้เสียดายสุดๆก็คือ ถ้าเวียดนามแพ้ไทยนะ ทีมฟิลิปปินส์ของเราอาจจะมีโอกาสลุ้นโพเดียมแบบจริงจังเลยก็ได้ โอ้โห แบบนี้แสดงว่าผลแพ้ชนะของคู่อื่น ส่งผลต่ออันดับของอลัสด้วยเต็มๆเลยค่ะ อุ้ย คอมเมนต์นี้มาแนวตั้งคำถามแบบจึ้งๆเลยค่ะคุณผู้ชม แฟนฟิลิปปินส์คนนี้ถึงกับสงสัยว่า หรือว่าไทยจะแอบตั้งใจแพ้เวียดนาม เพราะผลการแข่งขันแบบนี้ทำให้เวียดนามมีโอกาสลุ้นโพเดียมมากขึ้น แต่ฟิลิปปินส์โอกาสน้อยลงทันทีค่ะ เขายังพูดต่อด้วยว่า ดูดูแล้วเหมือนไทยจะอยากให้เวียดนามเข้ารอบมากกว่าฟิลิปปินส์นะ โอ้โห จะจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่งานนี้ดราม่าหลังเกมมาเต็มแน่นอนค่ะ โอ้ย คอมเมนต์นี้มาแบบแซวแรงเลยนะคะคุณผู้ชม แฟนฟิลิปปินส์คนนี้ถึงกับบอกว่า ไทยเจอเวียดนามทีไรเหมือนท้องเสียเลยค่ะ โอ้ย ภาพชัดมากเลยค่ะ แล้วยังหยอดต่อด้วยว่า แต่ทีมอลาสของเรากลับชนะเวียดนามได้ง่าย ๆเลยนะ แล้วแบบเนี้ยไทยเป็นอะไรไปคะ โอ้โห คำถามสุดท้ายคือบาดลึกเลยค่ะ งานนี้แฟนไทยมีสะดุ้งแน่นอน อืม คอมเมนต์นี้มาแนวสรุปสถิติแบบจึ้งๆเลยค่ะคุณผู้ชม เขาบอกว่าตกใจกันทำไมหรอ ไทยไม่ได้เหรียญซีเกมเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม โอ้โห พูดแบบนี้มันก็มีแอบจึ้งอยู่นะคะ โอ้โห เห็นไหมคะคุณผู้ชม คอมเมนต์จากแฟนๆ อาเซียนในวันนี้ทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนาม แต่ละคนมีทั้งความภูมิใจ ความเสียดาย และคำถามคาใจแบบสุดๆ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าคุณอยู่ทีมไหน ไทย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม หรืออินโดนีเซีย ช่องสาระดีกีฬาดังขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับแมตช์เดือดประจำอาเซียน บ๊ายบายค่ะ